ท่านผู้ชม อดีตกกต.สมชัยศรีวิทยากรท่านผู้ชมบอกผมมาที่ผมจัดรายการตามใจเลยเนี่ย บอกว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตตัวอย่างบัตรออกเสียงประชามติในหนังสือ ข้อมูลเรื่องนี้ ที่กกต.พิมพ์แจกให้ครัวเรือนทั่วประเทศ19 ล้านเล่ม นี่พิมพ์เนี่ย19 ล้านเล่มนะเนี่ย19 ล้านเล่ม คุณสมชัยอาจารย์สมชัยอดีตกกต.บอกจุดผิดพลาดร้ายแรงในหน้าที่2คือข้อความ ในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว นี่ เปิดเพจของคุณสมชัยศรีสุทธิยากร อ้าวนี่ ซึ่งข้อความที่ถูกต้องคือโปรดทำเครื่องหมายกากบาทหรือ X ในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว มันตกไปหนึ่งบรรทัด มันตกไปหนึ่งบรรทัด ข้อผิดพลาดนี้ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรระบุอาจจะเป็นเหตุให้เกิดบัตรเสียเป็นจำนวนมาก ถ้าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเข้าใจว่าทำเครื่องหมายอะไรก็ได้ กกต.นี่ไงเฟิร์น
อืม
ต้องรีบออกมาแถลง ไม่ให้เกิดความสับสน และนี่เป็นรายที่สองที่ขอให้กกต.โค้งขอโทษประชาชน
ค่ะ
เรียกและละเอียดรอบคอบต่อเรื่องสำคัญของประเทศให้มากกว่านี้มืออาชีพครับขอความเป็นมืออาชีพ เฟิร์นพอเข้าใจไหม คือต้องบอกว่าเครื่องหมาย กากบาท มันตกไป
แต่อันเนี้ยคือถ้าดูจากในแผ่นนี้เลยเขาเขียนว่าในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียวซึ่งคืออันนี้ถ้าสมมุติว่ามีประชาชนเนี่ยเข้าไปใช้สิทธิ์อะค่ะพี่ยุทธถ้าเขาอ่านตามเนี้ยคือบางคนเขาไม่คิดว่าจะต้องกากบาทเขาอาจจะไปติ๊กถูกอย่างนี้มันอาจจะตีความอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แต่ มันก็แล้วแต่เพราะบางคนก็เข้าใจว่า แต่ว่ามีความเสี่ยงสิ เพราะเวลาเลือกตั้งเนี่ยเราจะคุ้นชินแหละ ว่ากากบาท
ใช่ใช่ทุกครั้งต้องกากบาท
ถูกไหม แต่ประเด็นนี้เห็นชอบกว่าไม่เห็นชอบ ไอ้กากบาทอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่เห็นชอบไง
อืม
คนจะไปกาเครื่องหมายถูกอ่ะ
อ่า ใช่ใช่มันจะ
มันมีความเสี่ยง
ไปตีความแบบนั้นได้ค่ะ
มันไม่ใช่กาเบอร์นึกออกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันเห็นชอบกับไม่เห็นชอบ มันจะมีโอกาสที่คนจะไปกาเครื่องหมายถูกอ่ะ เพราะเครื่องหมายผิดนั้นมีคำที่มันก็สื่อความหมายหมายถึงไม่เห็นชอบไง
ถ้าไม่เห็นชอบผิดไม่เห็นชอบผิดอย่างเงี้ยมันตีความได้เหมือนกันค่ะ
นึกออกใช่ไหม มันก็ใช่มันก็มีมูลอยู่
ความหมาย
ใช่ไหม
คือเห็นชอบถูกต้องไม่เห็นชอบถูกต้อง
นี่จะยังไงกันเนี่ย <laughs> <coughs> เอาไง
แก้ได้ไหมคะ
พิมพ์ออกมาแล้ว19 ล้านเล่ม19 ล้านเล่ม
แก้ได้ไหม
ใช้เงินไปเท่าไหร่
ใส่เครื่องหมายกากบาท
ฮะ ให้
ช่องทำเครื่องหมายเดียว
ในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว อ่านแค่นี้ใครก็บอกเครื่องหมายอะไรก็ได้ ติ๊กถูกไว้ หรือไม่งั้นทำรูปหัวใจ เครื่องหมายคำถาม ผิดบัตรเสียหมดเลยนั่นน่ะ
เพราะคนไม่รู้ว่าต้องใช้กากบาทก็จะทำหลายเครื่องหมายเลยค่ะ
<laughs>
อันนี้ความเสี่ยงอะนะคะ
มีมุมอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เลือกแบบสสไง
ค่ะ
เขาว่าเห็นชอบเนี่ย เอ๊ะบอกเครื่องหมายก็ได้เห็นชอบก็ควรจะถูกใช่ไหม
ใช่ตีความอย่างนั้นได้เหมือนกันค่ะ
เอาเฮ้ย <laughs> เอาลุงยุทธถามกกต.ขอความชัดเจนด่วน อันนี้มันคงไม่มีข้อสงสัยหรอกมันแก้ตัวไม่ได้มันพลาดอ่ะ มันตก ใช่ไหม คืออาจจะบอกได้อย่างเดียวคือรีบ พิสูจน์อักษรยังไม่ทัน หมายถึง ใช่ไหม มันก็จะต้องมีให้ทำเครื่องหมาย
กากบาท
กากบาทในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว
เหมือนตกคำไปหรือเปล่าคะ ทำช่องเพียงเครื่องหมายเดียว
คือข้างล่างเนี่ยยังเขียนได้เลยอ่ะ
ค่ะ
เฟิร์นดูข้างล่างอ่ะ
ไหนคะ
ถ้าไม่ประสงค์จะแสดงความคิดความเห็น ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่อง
โอ้จริงด้วย จริงด้วยข้างล่างมี
ไอ้ข้างล่างยังได้กากบาทเลยข้างล่างสุดอ่ะเห็นไหมข้างล่างอ่ะ
คือถ้าไม่ประสงค์จะแสดงความคิดเห็นให้ทำเครื่องหมายกากบาทเนี่ยมันมีรูปเครื่องหมายกากบาทเลยในช่องไม่แสดงความคิดเห็น
ไอ้ข้างล่างยังเขียนได้ถูกไหม แสดงความเห็นด่วนเดี๋ยวไปสั่งงานสักนิดหนึ่งเฟิร์นระดมความเห็นสิ
ค่ะ
ว่าควรจะต้องให้กกต.ไปพิมพ์มาใหม่แล้วจ่ายตังเองไหม พูดเล่น ว่าไปลองแสดงความเห็นสิ
ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นลองดูคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะคะ
อันนี้มันแจกไปหมดแล้วนะ
แจกไปหมดแล้ว
ยกเว้นว่าทางเดียวคือไปแก้ในบัตรเลือกตั้ง บัตรประชามติ ให้เอาตัวอย่างบัตรประชามติขึ้นมาสิ
แต่เขาพิมพ์ยังอะคะ
สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองหาด่วนเลยเอ้ากล้องยังจับอยู่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวขอดูถ้าเผื่อมีบัตรประชามติเดี๋ยวเผื่อลองดูก็ได้ว่าในบัตรเขาเขียน ไว้หรือเปล่าว่าให้เราทำเครื่องหมายกากบาทได้ นี่ท่านผู้ชมบอกว่า ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ก็ได้แค่กกต.ออกมารณรงค์และให้ข้อมูลกับประชาชนว่าต้องกาเครื่องหมายกากบาท นี่ค่ะอันนี้เป็นบัตรออกเสียงประชามตินะคะ อ๋อในบัตรมี นี่ค่ะบัตรออกเสียงประชามติคือท่านผู้ชมลองดูบรรทัดตรงประเด็นน่ะลงมาข้างล่างอะค่ะโปรดทำเครื่องหมายกากบาท X ในช่องทำเครื่องหมาย นี่เห็นชอบกับไม่เห็นชอบ บัตรมีข้างล่างก็จะเขียนเหมือนกันว่าถ้าไม่ประสงค์จะแสดงความเห็นให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่อง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอาจจะต้องไปอ่านรายละเอียดตอนที่ไปใช้สิทธิ์ในคูหานิดนึงนะคะจะได้ทำเครื่องหมายได้ถูกต้อง นี่คนกาเครื่องหมายถูกจะเป็นบัตรเสียไหมเป็นบัตรเสียค่ะ กากบาทอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมบอกสับสนสมุดสรุปว่าสีสมุดสีฟ้าแต่บัตรสีเหลือง ตกลงสีฟ้าหรือสีเหลือง บัตรเสียเกิดจำนวนมากจากการเข้าใจผิดกกต.ต้องรับผิดชอบนี่ หลายคนบอกว่าเนี่ยโอ้ทำให้สับสนเหมือนกันนะ ควรพิมพ์บัตรประชามติใหม่สรุปว่าในบัตรประชามติมีระบุเอาไว้ให้กากบาทนะคะ จริงๆเดี๋ยวลองย้อนไปดูโพสต์อาจารย์สมชัยนิดนึงนี่ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเป็นอดีตกกต.นี่อาจารย์โพสต์บอกว่ามีรุ่นน้องท่านหนึ่งท่านตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวอย่างบัตร จุดผิดพลาดอยู่หน้าที่ 2
แต่ไม่มีปัญหาหรอกในมุมว่าบัตรจริงมี
ในบัตรมีพี่ยุทธ
สีเหลืองมีใช่ไหม
มีค่ะ
โอเค รอดตัวไป ไม่ค่าพิมพ์เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
เล่มละกี่บาทคะเนี่ย
เอาบัตรจริงเป็นสีมีใช่ไหม
มีค่ะมีนี่
เดี๋ยวพี่ดูซิ
พี่ลองดู ตรงประเด็นนะคะที่
ที่อาจารย์สมชัยบอกไอ้ตัวอย่างมันตกไปบรรทัดหนึ่งคือบรรทัดกลางน่ะ
ใช่ ค่ะ มีโปรดทำเครื่องหมายกากบาท
ก็ตอคงบอกได้แหมใครก็รู้ว่า ถึงเวลาเพราะนี่ขนาดยังทำตัวอย่างคนละสีเลย
เมื่อกี้ท่านผู้ชมบอกว่าไอตัวอย่างสีฟ้าบัตรสีเหลือง
ใช่ เนื่องจากกกต.ต้องการประหยัดงบ เพราะเป็นการพิมพ์ระบบที่มันมีสองสี คือใช้สีดำกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ถ้ามีสีอื่นเติมเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการพิมพ์สี่สี
ค่ะ
ซึ่งมันจะแพงขึ้น ก็เลยใช้สีเรียนไป ผ่านนะเรื่องนี้ ว่ากันต่อ